สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรากลับมาพบกันกับช่องป๋าสังคนตัดเหล็กอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมบรรยากาศภายในร้านวิเชียรเชียงกงด้วยจ้า มื้อนี้ป๋าสังเลาก็ตัดรถ บ่ได้ออกไปข้างนอกมื้อนี้ ตัดแยกอะไรแยกเศษเหล็กนี่ล่ะจ้า คันนี้ที่ไปเอามาจากชัยภูมิมื้อนั้น ก็สิแยกอะไรให้ลูกค้าในช่วงบ่ายนี่แหละค่ะ คันนี้แยกออกไว้ ถ้าสนใจก็แวะมาเบิ่งได้เด้อค่ะ อยู่ร้านวิเชียรเชียงกง คันนี้ก็พร้อมที่สิแยกแล้วนี่ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆร้านค่ะ คันนี้ก็เตรียมแล้ว เอากระจกเอาเบาะลงก่อนค่ะ ขั้นต่อไปก็คือสิแม่นนี่แหละค่ะ ร้อยเอ็ดพนมไพร เตรียมตัวสตัดต่อๆไปค่ะ เป็นขั้นเป็นขั้นไป ลูกค้าสนใจขั้นใดก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ อยากเอาไปเฮ็ดตู้รถบัสไว้สำหรับนอนไว้สำหรับเฮ็ดร้านกาแฟ ไปข้านนาสิไปเฮ็ดสวีก็ได้เด้อจ้า ไปเฮ็ดรถสวีลากอ้อยแหน่ คันนี้ก็สวยๆได้เลยจ้าในคันนี้ แต่ฮักคันน้อยๆดีเลยคันนี้ คันนี้ก็เป็น รถหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์จากคันนี้ไปซื้อมา จากขอนแก่น โควิดเป็นเหตุว่าสั่นเพิ่นได้ได้จอดโดนจอดโดนไล่บ่มีงานก็เลยได้ขายเลย งานมีแต่ว่าบ่พอสิได้เอาไปเล่นว่าสั่นเพิ่นว่า ถ้าสนใจคันนี้ก็แวะมาเบิ่งได้เด้อจ้า หรือโทรสอบถามเสียเพิ่นก็ได้ ศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดสองสองสามหกหกค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังค่ะ เดี๋ยวมืออื่น ว่างๆสิไปถ่ายบรรยากาศทั้งด้านหน้าให้เบิ่งเด้อค่ะ อยู่ทางด้านหน้าก็มีรถบักหลายคุณ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านกดติดตามช่องป๋าสังคนตัดเหล็กให้นำในเด้อค่ะ เดี๋ยวมีรถเขาไหม เข้ากับสิอัพรีวิวลงให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ